ทุกคนคะบรรยากาศเหมือน vampire กำลังจะออกหากินเลยนู่นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณกินกา
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
วีเซ คุณกินกา
ขอบคุณค่ะ อย่าทำอย่าทำมันหนักมันหนัก
ยาทา
อย่าทำนะแย่งแย่ง
สาวี
แย่งอะแย่งไม้กันสั่นแม่แย่ง
สาวีคุณกินกา
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
วี
ได้พาตัวเล็กออกมารับอากาศบริสุทธิ์ น้องคงอดอู้อยู่ในบ้าน ตอนนี้คือไม่ใช่แบบว่า เอ่อกลางวันนะทุกคนทุ่มกว่าๆแล้วนะกำลังบานค่ะ ตัวนี้จะออกสีน้ำตาลเหลืองค่ะตัวนี้คือสีเหลือง สีเหลืองอลามงามตา ตัวนี้คือสีผู้ดีผู้ดี สวัสดีวันฝนตกกับตอนหนึ่งทุ่มกว่าๆค่ะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย หน้าร้อนเราก็เปียกปอนไปด้วยฝน สวัสดีนะคะ ฝนหยุดตกแล้วเราขอออกมาพักสูบอากาศ สักห้านาที สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ two hand two hand give mommy hand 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 two hand สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสบายดีไหมคะ สบายดีไหม ฝนหยุดตกแล้วทุกคนค่ะสาวผู้ไทยก็เลยออกมาสูบอากาศ เอาขยะมาทิ้งนะคะ แล้วก็ลูกสาวก็มาเล่นรถเอ่อ รถจักรยานเข้าเหมือนเดิมค่ะ ส่วนพี่ออสซินอยู่ในบ้านนะคะ ขออนุญาตออกมาสูบอากาศนิดนึงทุกคนค่ะ อยู่ในบ้านก็อุดอู้ หน้าร้อนปีนี้คือฝนจริงๆเลยทุกคนค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ พายุเข้าสามวันติดหลังจากนั้นก็พักให้หายใจหายคอสามวัน และทีนี้เราก็เจอฝนอีกแล้วทุกคนค่ะ ฝนตกอีกแล้ว แต่ก็ดีสวนได้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำจนเกิดเอ่อโรครากเน่าตุยไปเยอะเลยทุกคนค่ะ ฝนเยอะเกิน ส่วนนี้คือดอกถั่วนะคะ ดอกถั่วดอกสวีทพีค่ะ น้องเปียกปอนไปด้วยฝนก็เลยมีกลิ่นหอมอ่อนๆ โอเคเดี๋ยวขี้โม้ขี้โม้ยาวนาน เอาขยะไปทิ้งก่อน หายใจเข้าลึกๆค่ะ ทำงานเหนื่อยๆมา สูบอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันอู้แต่ว่าบรรยากาศเหมือน vampire กำลังจะออกหากินเลยทุกคนคะ ไม่ไม่ค่อยไม่มีแดด มีแต่แบบไอน้ำขึ้นเต็มเลย ไม่รู้จะขึ้นให้ทุกคนดูยังไง เดี๋ยวสาวผู้ใดกลับกล้องให้ทุกคนดูนะ พาทุกคนเดินมาดูบรรยากาศ หน้าบ้านเราก่อน นี่ทุกคนคะดูบรรยากาศสิ ผู้ปกชุ่มไปด้วย อะไรเอ่อไอหมอกไอน้ำทุกคนคะดูสิ ดูเห็นไหม ซูมกล้องให้ทุกคนดู ทุกคนคะบรรยากาศเหมือน vampire กำลังจะออกหากินเลยนู่น สวยงามนะคะดูเอ่อฝนตกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าร้อน ก็เลยจะแบบว่ามีไอน้ำนะคะ แบบนี้เลยทุกคนค่ะ ชุ่มฉ่ำมากๆเลย เราเราซาวน่าอยู่ที่บ้านเรานี่แหละ ซาวน่าแบบธรรมชาติ โอ้ยดูสิ ชุ่มฉ่ำมากๆเลย เขียวขจีเขียวจริงเขียวจัง โอ้ย สูบอากาศเข้าให้เต็มปอดนะทุกคนค่ะ
Piano, piano, piano,
Piano yeah
piano.
ไป ชมบรรยากาศ บ้านเพื่อนบ้านฝั่งนู้นคือ ไอน้ำบริสุทธิ์ อากาศบริสุทธิ์มากเช็คแม่บล็อกกองจดหมายบ้านสาวผู้ไทยเหมือนศาลพระภูมิ <laughs> โอ้ยทุกคนค่ะ อากาศบริสุทธิ์ อากาศดีมากมากเลย ไป ดูน้ำดูน้ำเกาะเต็มตะข่ายเลยแอปเปิลเราปีนี้ก็ โดนเจ้าหนอนผีเสื้อเจาะกินเยอะเลยทุกคนค่ะ บรรยากาศดีมาก ก็ โมบีน่าค่ะ มาพามาดู เอ่อ ดอกลักเล่ค่ะ ดอกลักเล่เต็มเลย ดอกลักเล่กำลังบาน ฤดูนี้ก็เป็นดอกลักเล่นะคะ โอ้ยลักเล่สวยจริง ไปชมกันใกล้ๆดีกว่า เข้ามาได้ไหม ดอกลักเล่ แอบมาดูเพราะว่าตรงนี้สาวผู้ไทยเจอ เจออึเจ้าเม่นแคะนะคะ ไม่รู้ว่าจะเจอไม่เจอน้องหรอกน้องคงแอบอยู่ ฝนตก ดอกลักเล่ตอนนี้สีแบบ สีอะไรเอ่ย สีโอรสไหม ตอนนี้บานปีแรกนะ สายพันธุ์ สายพันธุ์นี้น้องกลายพันธุ์เองอะทุกคนค่ะ เพราะว่าสาวผู้ไทยไม่ได้เอามาปลูกนะ ตัวนี้นะ น้องน่าจะกลายพันธุ์เองค่ะ กลายพันธุ์ สวยจังเลย กลายพันธุ์นะ ปกติจะเจอแต่ตัวนี้ค่ะ เจอแต่สีแดงๆส้มๆนี่แหละทุกคนค่ะ แล้วก็ช้อนๆ แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือสีชมพูช้อนๆนะ แต่เป็นสีชมพู จะกลีบเรียวๆ ตัวนี้จะแบบกลีบกลมๆเหมือนเหมือนเล็บนิ้วมือค่ะ แต่ว่าน้องบานเต็มเลย สวยจังเลยหักกับผู้บ่าวกับผู้สาวผู้สาว
Be nine.
Be nice หนูนะ be nice to mommy.
Be nine.
Can you be nice to me?
No.
Can you be nice for mommy?
No.
วันทั้งวันแม่ยุ่งกับหนูกับพี่ออสตินใช่ไหมคะ
One, two, three, four, five, six.
ฮะ
One, two, three.
อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันนะ
One, two, three,
อยู่ด้วยกันก็
four, five, six.
งองแงงใส่กันนะฮะ อยู่ด้วยกันก็งองแงงใส่กันใช่ไหม
One, two, three, four, five, six.
มีต่าง คนต่างเอาแต่ใจแล้วแม่ก็เลยยุ่งอยู่กับหนูสองคนนะไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
One, two, three, four, five, six.
<laughs> Four five six
One, two, three.
เอ้ยอยากออกมาข้างนอกคนเล็กก็เป็นคนที่
One, two, three,
ชอบกิจกรรมนอกบ้าน
four, five, six,
ส่วนพี่ออสตินคือตอนนี้คือน้องก็ชอบอยู่ในบ้านแล้วทุกคนค่ะ
seven, eight, nine,
ก็
nine, ten, ten.
อยู่ด้วยกันก็จะง้องแง้งนะคะ
One, two, three.
แย่งของเล่นกันทุกคนค่ะ ตามภาษาเด็กแล้วแม่ก็ต้องคอยอยู่ข้างๆ ไม่งั้นก็ <laughs> ได้มีเรื่อง
One, two, three.
<laughs> ใช่ไหมคะ ฮะ หนูออกมาชม
One, two, three.
Where is Hedgehog? You see any hedgehog?
Hello?
Yeah? เจอไหม เจอเม่นไหม
Who's Herschel?
เจอไหมคะ ไม่เจอใช่ไหม เขาแอบ เขาแอบซ่อนดีมากเลยใช่ไหมคะ เม่นแอบหนูเลยใช่ไหม น้องเม่นไม่อยากเจอน้องอลิสาเลยเฮ้ยน้อง
Sawi ka.
สวัสดีค่ะ
Sawi kung ka.
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
We sing a kung ka.
<laughs> ขอบคุณค่ะ อย่าทำ อย่าทำ มันหนัก มันหนัก
Yata!
อย่าทำนะ แย่ง แย่ง
Sawi ka.
แย่งอะ แย่งไม้กันสั่นแม่ แย่ง
Sawi kung
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ka. We sing a kung
ไม่เอา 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 ไป
ka.
อยู่กับอลิสานานไม่ได้ทุกคนค่ะ น้องพูด น้องยังไม่พูดนะทุกคนค่ะ น้องยังไม่สามารถจะมานั่งคุยสื่อสารกับเราได้เหมือนพี่ออสตินนะคะ โอเค ก็ให้เวลาน้องไปเรื่อยๆค่ะ ดอกไม้เราก็ก้มหน้าก้มตา เพราะว่าน้องหนักน้ำฝน
Sawi.
ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตลอดคลิปเลยแหละ
Anytime.
ปีนี้อากาศ ปีนี้สภาพอากาศคือเต็มไปด้วยฝนแล้วก็ ฝน
One, two, three. One, two, three.
บอกพี่ๆหน่อย ปีน
One, two, three.
ี้ดอกไม้หน้าร้อนเราไม่เยอะค่ะ
Four, five, six,
เพราะว่ามีแต่ฝน
seven, eight, nine,
และแม่ก็ไม่ได้ปลูกดอกไม้หน้าร้อนเยอะ
ten. One, two, three.
ใช่ไหม แม่ไม่ได้ปลูกเยอะ
One, two, three.
จริงๆปลูกเยอะอยู่ แต่ว่าน้องตุย
Wee!
<laughs> เพราะว่าฝนเยอะทำให้เกิดโรครากเน่าค่ะ ฮะ
Wee!
หนูเกิดโรครากเน่ากัน
Wee!
<laughs> ไป บรรยากาศเย็นๆ เดี๋ยวให้แดดออกสาวพุทธก็จะมาลื้อแล้วทุกคนค่ะ มาลื้อตรงนี้แหละ งานสวนไม่มีวันสิ้นสุด เดี๋ยวก็จะมาลื้อออกนะคะ ก็จะเตรียมโล่งๆไว้ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าฝนก็จะมาจริง เดือนนี้เป็นฤดูร้อนเดือนที่สองนะคะ ฤดูร้อนที่นี่มีแค่สามเดือนนะคะ มีแค่สามเดือน <laughs> ฤดูร้อนจะสิ้นสุดและผักสาวผู้ไทยยังไปไม่ถึงไหนเลยทุกคนค่ะ จะได้เก็บเกี่ยวไหมปีนี้ จะพาทุกคนมาชมนี่ ตัวนี้ คือดอกไฮเดรนเยียที่สาวผู้ไทยตัดกิ่งมาจากป่านะคะ ตัดกิ่งมาจากป่า น้องน่ารักมากทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยตัดกิ่งมาปักชำในกระถางก่อนนะ ข้ามฤดูกาลข้ามหน้าหนาวมาค่ะ ข้ามหน้าหนาวมาจนมาถึงหน้าร้อนสาวผู้ไทยก็เลยเอามาลงดินค่ะทุกคนค่ะ ก้านตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์นะคะ น้องก็ติดเลย สาวผู้ไทยตัดมาชำหลายกิ่งอยู่นะ ที่เห็นเป็นพุ่มอย่างนี้คือสาวผู้ไทยตัดมาชิมาชำหลายกิ่งอยู่ค่ะ ก็มีรอดบ้างไม่รอดบ้างนะคะ ก็โอเคนะ หวังว่าปีหน้าจะเจริญเติบโตให้ต้นใหญ่กว่านี้ เป็นนางเอกประจำสวนนะคะ ไฮเดรนเยียเนี่ย น้องไม่ต้องดูแลให้ยุ่งยากมากมายค่ะ สวยมาก บรรยากาศสวนบ้านเรา พาทุกคนเลาะเลาะ หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ คงสบายดีสาวผู้ไทยก็ พยายามลงคลิปเพราะว่าสาวผู้ไทยยังไม่ผ่านกฎสักทีนึง <laughs> ยังบ่ผ่านกฎสักทีนึง ทุกคนก็บอกฉันเบื่อที่จะฟังคำนี้แหละสาวผู้ไทยกับพยายามอยู่ทุกคนค่ะโอ้ยเอาอาหารมาให้นกกินนกก็บอกกินทุกคนค่ะ โอ้เมล็ดกับเอ่อเมล็ดทานตะวันมีข้าวข้าวโอ๊ตอะไรนี่น้องก็ไม่กิน เดี๋ยวต้องทิ้งเดี๋ยวต้องเทเททิ้งแหละทุกคนค่ะ เอามาเอาอาหารมาให้อย่างนี้น้องไม่กินแต่น้องเข้าไปกินเองในสวนก็คือเก็บกินสตรอเบอรี่สดๆเอง <laughs> แล้ว เอาอาหารให้ดีๆไม่ชอบโอ้ย นี่สวยไหมเอ่ยตัวนี้คือสีเหลืองสีเหลืองอลามงามตาตัวนี้คือสีผู้ดีผู้ดีสีเหลืองนวล <laughs> สีเหลืองนวลนวลจริงแล้วดูเกสรเขาจะไม่เหมือนกันนะจะเกสรออกสีดำๆเลยตัวนี้ก็คือเหลืองก็คือเหลืองทั้งเหลืองทั้งดุ้นเหลืองหมดเลยตรงกลางจะออกสีเขียวๆหน่อยตัวนี้ก็คือแบบว่า น้ำตาลสีนวลสวยค่ะ เป็นนะเป็นดอกไม้ที่สาวผู้ไทยชอบที่สุดเลยชอบแต่ไหนแต่ไรชอบมาตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลง <laughs> อีผู้พูดเหรอเบิร์ดนั่นแหละลูกเนี่ยทุกคนค่ะพอสาวผู้ไทยหว่านเมล็ดทานตะวันลงพื้น เขาก็จะมาจิกกินแต่ว่าใส่ในกล่องไว้ให้น้องไม่กินสงสัยน้องคิดว่าเป็นกับดักหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ขอเก็บเวลานิดนึงขอพาขี้โม้นิดนึงอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ เจ้า เอ่อ Hollyhock นะคะตัวนี้น่าจะเป็น Hollyhock ไม่รู้ Hollyhock สายพันธุ์ไหนนะ ตัวนี้ทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยเพิ่งสังเกตว่าน้องมีกลิ่นหอมหลังจากที่สาวผู้ไทยอ่ะทำปลูกนานแล้วก็ทำสวนไปวันวันก่อนนะคะแล้วสาวผู้ไทยก็ถอนหญ้าไปใกล้ๆสาวผู้ไทยว่ากินอะไรกินอะไรหอมหอมหอมแบบอ่อนๆสาวผู้ไทยก็โน้มเข้ามาดม ปรากฏว่าเป็นกลิ่นของเขาค่ะเขามีกลิ่นหอมปลูกมาหลายปีเพิ่งรู้ว่าน้องมีกลิ่นหอมอ่อนๆหอมแบบนั่งใกล้ๆแบบนี้ถึงจะถึงจะได้กลิ่นนะคะถึงจะได้กลิ่นแล้วคือวันนั้นเป็นวันที่อากาศร้อนอบอ้าวทุกคนค่ะแล้วคืออาจจะทำให้แบบว่ากลิ่นเขาแรงสาวผู้ไทยก็เลยรู้ว่า อ๋อเขามีกลิ่นหอม นี่ ก็ยังมีดอกไม้ให้ชมอยู่นะ ตัวนี้ก็เป็น early sun early sunrise นะคะ early sunrise นะคะ เหมือนพระอาทิตย์กำลังขึ้นท่านแหละทุกคนค่ะแล้วก็ตัวนี้ Delphinium ทุกคนค่ะสวยมาก แล้วอันนี้คือไข่นอนผีเสื้อแล้วเนี่ย ไข่นอนผีเสื้อ หวานเมล็ดทานตะวันไว้ นกกินหมดแล้วทุกคนค่ะ อ้าวระวังนะคุณลูกค่ะ สนุกอยู่คนเดียว เดี๋ยวสาวผู้ไทยก็ขี้โม้ไปเรื่อยไม่รู้จะขี้โม้อะไรแล้วค่ะ ไม่รู้จะขี้โม้อะไรและขยะแล้วก็ทิ้งและโชคดีมากเลยที่ฝนไม่ตกนะคะ ได้พาตัวเล็กออกมารับอากาศบริสุทธิ์ น้องคงอดอู้อยู่ในบ้าน ตอนนี้คือไม่ใช่แบบว่า เอ่อกลางวันนะทุกคนทุ่มกว่าๆแล้วนะ ทุ่มกว่าๆแล้วไม่รู้ทุ่มเท่าไหร่ ทุ่มเท่าไหร่เอ่ย ชุก ทุ่มสามสิบ สามสิบสี่นาทีแล้วค่ะทุกคนคะ คือตอน คือตอนเย็นนั่นแหละ แล้วก็ ออกมารับอากาศบริสุทธิ์หน่อยอยู่ในบ้านแล้วอุดอู้แล้วจะเป็นประสาทและอยู่กับสองคนแล้วจะเป็นประสาทแล้วค่ะ อืม ลูกพลัมคุณตาคุณยายหมดแล้วเด้อทุกคนค่ะ ลูกพลัมคุณตาคุณยายหมดแล้วของสาวผู้ไทยนู่น ยังดิบๆอยู่เลย สาวผู้ไทยนู่นเหมือนหมักกระทันนู่น เอ่อของคุณตาคุณยายสุกจนเก็บจน นั่นหมดแล้วทุกคนคะ ของสาวผู้ไทยยังบ่สุกเลยนู่นดกคักดกแน่ นู่นแหละน่าจะประมาณเดือน เดือนไหนเอ่ยเดือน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  สิ้นเดือนกุมภาน้องถึงจะเริ่มสุกค่ะทุกคนค่ะ สิ้นเดือนกุมภา ฮัลโหล ส่วนบลูเบอรี่เราก็เริ่มสุกแล้วทยอยสุกแล้วแต่ วันก่อนมาเจอตอนเช้าเริ่มสุกสีม่วงๆและทุกคนค่ะสีดำๆและ แต่ มาดูอีกทีตอนเย็นคือ เขาหายไปหายไปเกือบหมด เพราะว่าโดนเจ้านกกินแน่ๆเลยนกเข้าสวนแอบเข้าสวนทุกคนค่ะ บลูเบอรี่ปลูกไว้ให้นกกิน เดินมาตรงนี้เจอทานตะวันกำลังบานค่ะ ตอนนี้จะออกสีน้ำตาลเหลืองค่ะทุกคนค่ะ น้ำตาลเหลือง สวยมากๆเลย โอ้ยดีใจคิดว่าจะไม่ได้สีนี้แหละ อืม สวยจังเลย บรรยากาศที่สวน บรรยากาศที่สวนของพวกเราค่ะทุกคนค่ะ อืม ยามเย็น นกกำลังกลับรังร้องเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าเลย อืม เกาะบนหลังคา ฝนกำลังมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> เพราะว่าพายุเข้าลมแรงแล้วต้นดอกไม้ล้มระเนระนาดทุกคนคะ ถึงแม้ว่าจะเหลือนิดหน่อยมาหลองมาแหลง <laughs> ก็ช่างเถอะนะ ก็เลยมาทำรั้วให้น้องค่ะ สาวผู้ไทยไม่อยากทำรั้วเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็ ทำไว้เพื่อค้ำยันเขานั่นแหละไม่อยากให้เขาล้ม ไม่อยากให้เขาล้มแล้วดูน้องลิสา อืม ดูทานตะวันตัวนี้สิ ทุกคนคิดว่าน้องจะสีอะไรเอ่ย เดามานะ เดามานะ เดี๋ยวจะมาเฉลยทีหลัง รอให้น้องบานก่อน แต่ปีนี้ได้สีเปลือกไข่เยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นสีเปลือกไข่ค่ะ สีนวลนวล สีเหลือง แล้วก็ตัวนี้ทุกคนคะ ทุกคนคิดว่าน้องจะบานออกมาเป็นสีอะไรเอ่ย เดามานะ เดี๋ยวสาวไทยมาเฉลยอีกทีนึง นกร้องเจี้ยวเจ้า อลิซา Are you ready to get inside now? โอเคค่ะทุกคนคะสาวไทยก็ไม่รู้ว่าจะขี้โม้อะไรนะคะ ก็คลิปนี้ก็คือมาทิ้งถังขยะแล้วก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศฟ้าหลังฝนที่สวนของเรากันนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือเข้าหน้าร้อนเดือนที่สองนะคะ หน้าร้อนที่นิวซีแลนด์มีแค่สามเดือนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่สองเนาะอีกหนึ่งเดือนกับหน้าร้อนของเรานะคะ แต่ว่าปีนี้เต็มไปด้วยฝนจริงๆค่ะทุกคนคะโอเคนะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันแล้วนะคะ สาวผู้ใดก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม มาส่งกำลังใจมากดไลค์กดคอมเมนต์ให้สาวผู้ใดนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทำกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ค้าขายอะไรก็ขอให้ค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางสะดวกและปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่อยเจอกันคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะคะ <laughs> Are you ready to get inside the house? บุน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 ไป Get inside now.